สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใครนะคะที่มียอดกดไลค์น้อยมากๆเลยนะคะ อยากได้ยอดไลค์เพิ่มแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ลองมาใช้เว็บนี้ดูก่อนได้เลยนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์คนไทยนะคะด้วยเว็บไซต์ KM-Social จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า KM-Social ได้เลยนะคะ แล้วเลือกเว็บแรกไปเลยเนาะก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะสำหรับมีบัญชีแล้วก็เข้าสู่ระบบกันได้เลยนะคะ นี่เมื่อเข้ามาแล้วก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยเนาะวันนี้ต้องการเพิ่มยอดไลค์โพสต์ของคนไทยนะคะ ก็เลือกไปที่หมวดหมู่ได้เลยนะคะเลื่อนหาเป็นเพิ่มยอดไลค์ได้เลยนะคะ นี่เป็นพรีเมียมของคนไทยนะคะเสร็จแล้วให้เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะเราเลือกไปอันแรกนะคะเมื่อเลือกครบหมดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์โพสต์ได้เลยนะคะ นำลิงก์มาวาง และเลือกจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะคะเอาแค่ 50 ก็พอเนาะเวลาเฉลี่ยของเราคือ 6 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ 19 บาทเองจากนั้นให้กดส่งนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยหลังจากที่เรารีไปแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์เราก็กระโดดขึ้นมาเป็น 121 แล้วนะคะ แบบนี้เลยเนาะนี่ไลค์ที่เราได้มาก็คือของคนไทยแท้ๆเลยนะคะ นี่เป็นแอคคนไทยแบบแท้ๆเลย สามารถที่จะเข้ามาใช้งานกันดูได้เลยนะคะ